กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย ได้จัดทำโครงการพัฒนาตำบลแบบบูรณาการ Tambon Smart Team เป็นการจ้างงานเพื่อแก้ไขปัญหา เยียวยา และฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยเป็นการจ้างงานในทุกตำบล เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า ตำบล ตำบลละ สอง คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบ อัตรา จากผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี หรือเทียบเท่า มีค่าตอบแทน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ทำสัญญาจ้างเป็นระยะเวลา สิบสอง เดือน มีหน้าที่ในการเก็บข้อมูล วางการดำเนินงานจัดเก็บข้อมูลในระดับพื้นที่ สอดคล้องกับการดำเนินงานของปฏิทินของการจัดทำแผนพัฒนาระดับพื้นที่ เพื่อให้เป็นกลไกของระบบข้อมูลที่สนับสนุนการดำเนินงานตามลักษณะแผนเดียว ตั้งแต่การดำเนินงานวางแผนการลงพื้นที่เป็นรายหมู่บ้าน รายตำบล รายอำเภอ โดยมีกรอบการดำเนินงานเก็บข้อมูลรายเดือน อาทิเช่น หนึ่ง ด้านโครงสร้างพื้นฐานและกายภาพ สอง ด้านการปกครองและความมั่นคง สาม ด้านสาธารณภัย สี่ ด้านสาธารณสุข ห้า ด้านที่ดิน หก ด้านการผังเมือง เจ็ด ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แปด ด้านเศรษฐกิจ เก้า ด้านเกษตรกรรม สิบ ด้านอุตสาหกรรม สิบเอ็ด ด้านการบริการและการท่องเที่ยว สิบสอง ด้านสังคมและการศึกษา นี่คืองานในภารกิจสำคัญที่กรมการปกครอง เพื่อไปใช้ประโยชน์และเป็นรากฐานในการพัฒนา เป็นกลไกสำคัญหนึ่งที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้รวบรวมและพัฒนาการจัดทำฐานข้อมูลแบบบูรณาการ ซึ่งจะเป็นฐานข้อมูลเชิงพื้นที่ขนาดใหญ่ของประเทศในอนาคตต่อไป